ครับวันนี้มาที่ วันนี้มาที่โต๊ะหนึ่งสองเจ็ด หนึ่งนาทีสามวินาที กับเว็บ เพ โอ เค นะครับเดี๋ยวรอคู่แข่งมาสักครู่นะครับ มาแล้วมาเร็วมาก <laughs> มาเร็วมากวันนี้ ไปแล้วครับหนึ่งนาทีบวกสามวินาที จะเป็นอะไรเอ่ยตัดหน้าว่าแล้ว ตัดหน้าแน่ๆเลย ขึ้นไป ขึ้นมานี่ ขึ้นไปนี่ ขึ้นไปนี่ มานี่ ขึ้นไปครับผม โอ้น่าหวาดเสียวนะนี่ ออกไปนี่ดีกว่า ออกไปนี่ดีกว่าขึ้นไป ขึ้นไปนี่ครับ <coughs> ไปทางนี้ เอ้าเฮ้ยอะไรคืออะไรเอ่ย ไม่เคยเห็นแต้มนี้นะครับ โอ้โหโหมายังไงนี่ เป็นสูตรลับเฉพาะสูตรลับของสูตรลับเขาหรือเปล่าเนี่ย ไม่รู้จริงนะครับไม่เคยเห็นด้วย แต้มนี้ ยื่นให้กินเฉยๆเนาะเมื่อกี้นี่เนาะ เอ้ยแต่เราเสียทรงจริงๆนะ ทรงเราเป็นรองเลย สูตรลับของสูตรลับแน่ๆเลย ไปครับผม ไปแล้วครับไปเข้าฮอตก่อนอื่น เข้าตานี้ครับ สูตรลับของสูตรลับ จับตรงกลาง ไปนี่ เข้ากินหนีหนีก็ ใส่เลยต่อเลยนี่ ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว กินมาทางนี้นี่หว่า ไปนี่ไปเข้าฮอต เราเข้าใจผิดว่าเขาจะกินไปทางนู้น ชิบหายแล้วงานนี้ <laughs> ท่านผู้ชมทำไมผมเซ่ออย่างนี้เขาจับกินนะเนาะเมื่อกี้นี่เนาะ เอาแล้วไง ไปเข้าฮอตเฉยๆนี่แหละวะ ผมเซ่อมากเลยนะเมื่อกี้นี่ เอาแล้วเว้ย เอาละครับเขาจับนี่ เข้าสายตรงเข้าสายตรง มานี่ ไปนี่ครับ ยังไม่ต้องทำอะไรมาก ยังไม่ต้องทำอะไรมาก เอาละครับคู่แข่งเวลาเหลือน้อยแล้วนะ ผมก็เหลือน้อยนะครับ เหลืออีกสามสิบกว่าวิของผม คู่แข่งเหลืออีกยี่สิบกว่าวิ อย่านะพี่เดี๋ยวเวลามันจะหมดนะ ให้รีบเดิน ให้รีบเดิน สิบเก้าแปด เจ็ดเอาเดินแล้วพี่เดินแล้ว ให้กินก็กินไป เขาทำอะไรวะ <laughs> เหมือนเขาอยากฆ่าฮอต เข้ามานี่ เราต่อสองไปเลยดีกว่า กินสองไป รอฆ่าฮอตก็ไป ก็ต่อฮอตซะจบข่าว นั่นแหละพี่เอ้ย <coughs> คู่แข่งเดินทรงนี้ไปอีก เหมือนจะเป็นสามตัวเรียงเดินก่อน เหมือนจะเป็นสามเรียง มานี่ ต่อขึ้นไป ไปนี่ ขึ้นมา ไปนี่ พุ่งเหลาขึ้นมาแล้ว ต่อหัวต่อท้ายขึ้นไป ไม่รู้ดีไหมนะ ต่อขึ้นไป มานี่ จับนี่ ยึดสูงยึดสูง ยึดสูงยึดสูงไว้ก่อน จับโน่น ไป มานี่ ไปนี่ มานี่ ลงไป หนีออกมา ไป เอ๊ะเกมนี้เราดูไม่ดีไงไม่รู้นะ เขากำลังจะได้เข้าฮอต กินคนละตัวไหมไม่กินคนละตัวด้วย ไปนี่ เข้านี่ ไปเข้าฮอตตัวที่สอง <coughs> ไปเข้าฮอตตัวที่สอง เอาละครับคู่แข่งคิดหนักอยู่ คือถ้าปล่อยไปมันก็ไม่ดีสำหรับเขานะครับ ถ้าปล่อยให้ผมได้เข้าฮอตสองตัวก็อันตราย จับท้ายแล้วครับท่านผู้ชม อุดครับผมอุดไปเลย <coughs> ทีนี้ผมก็ยังเข้าฮอตไม่ได้ เขาก็ขยับเบี้ยสองตัวที่อยู่ตรงกลางกระดานไม่ได้เช่นกัน เพราะมันจะโดนกินฟรี เขาขยับมานี่นิดนึง ไปทางนี้ครับ เตรียมไปต่อสอง <coughs> เขาเหลือไม่ถึงสิบวิแล้ว กำลังจะหมดเวลา เวลามันบีบมากเลยนะครับ หนึ่งนาทีเนี่ย มันบีบซะเหลือเกิน ไปเข้าฮอต ทีนี้จับท้ายผมไม่ได้แล้วนะ ผมจะเข้าฮอตแล้ว ไปจับโน่น เข้าฮอตไป โยงมาทางนี้เหมือนเดิม เตรียมมาฆ่าฮอตฝั่งนี้ อ่าแล้วครับ เขาเริ่มใหม่แล้ว ไป ตัดหน้าแล้ว ขึ้นไป ไม่ตัดแล้วครับทีนี้ ไม่ตัดแล้ว ขึ้นตัวปกติแล้ว <coughs> ขึ้นไป เข้ากิน ขึ้นไป เอาแยกต่อ แยกต่อลงมา ขึ้นไป แยกต่ออีกโอ้แกเล่นแปลกดีเว้ยตานี่ ไปนี่ แกเล่นแปลกดีแปลกดี มานี่ ขึ้นไป เดี๋ยวจะมีร่มนะคอยดูนะ อาจจะมีร่มให้เห็นนะครับ <coughs> ผมเห็นแวบๆแล้วผมเห็นแวบๆแล้ว <coughs> อาจจะมีร่ม ตัวฝั่งซ้ายมือถ้าลงมาเนี่ยนั่นแหละครับโดนร่มผมแล้ว ผมเห็นแวบๆนะครับเนี่ย ผมเห็นในใจผมแล้ว <laughs> ผมเห็นในใจผมแล้ว นี่แหละครับ นั่นแหละ ผมเห็นในใจผมแล้ว จับกินก็จบข่าว ก็กินทางนี้ก่อนก็ได้ เรียบร้อย <coughs> ขึ้นมาไป ขึ้นมา ไป ขึ้นมา ไป ขึ้นมา โจร ขึ้นมาโจร ขึ้นมาโจร ขึ้นมา โจร กองโจร ไป ต่อขึ้นมาไป เบียดไปอุ้ยโทษที เบียดไปเบียดไป ขึ้นมา ไปนี่ชิ่งไปนี่แล้ว ค้ำสูงไว้แล้ว ขึ้นมาครับไปนี่ มีสิทธิ์โดนสามต่อนะเห็นแวบๆแล้ว น่าไม่ไม่ไม่โดนแล้ว <laughs> แกน่าจะรู้อยู่นะครับ คือคือถ้าแกพุ่งมาเข้าฮอตโดนแน่เมื่อกี้เนี่ย มานี่ไปนี่ มานี่ ไปนี่ เล่นกับคนเดียวเลยนะครับแกยังไม่ยอมออกเลยแพ้ ไปหลายกระดานแล้วแกสุดยอดแล้ว กินไปทางนี้ ไปทางนี้ กินฟรี ไปทางนี้ ไปทางนี้ ลงไปเข้าฮอต เข้ากิน ไปนี่ เอาละครับเวลาเขาจะหมดเจ็ดหก ห้าสี่ สามสอง หนึ่งศูนย์เรียบร้อย ขึ้นไป ตัดหน้าอีกไหมไป ตัดหน้าไปเลยพี่ ขึ้นไป มานี่ ขึ้นไปนี่ ไปนี่ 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 ขึ้นไป ต่อไปเลย กินไปกินมาก็มาอยู่ทรงนี้ กินไปกินมาก็มาอยู่ทรงนี้นะครับ ไปเลย ทีนี้ก็ต้องการหนีแหละ เขาเบียดเข้าฮอตหนี มานี่ เอาละทีนี้งานนี้จะรอดไหมเรา งานนี้จะรอดไหมเอ่ย เข้าฮอตครับ สงสัยเขาจะจับกินฟรี ตัวขาวๆที่อยู่กลางกระดานแน่ๆ <laughs> งานนี้ สงสัยจะโดน นั่นนะครับ จับกินฟรีจริงๆด้วย ไปทางนี้ ดักหน้าเรา จับกินฮอตซะเลย ไปทางไหนดีครับพี่ เวลาพี่กำลังจะหมดหนีมาแค่นี้ปั๊บ จับนี่ จับกินฮอต ถอยไปนี่ มานี่ ไปเข้าฮอต ไม่สนอะไรแล้ว ขังไว้ก่อน กินมานี่ ไปนี่ เข้ากินฟรีหนึ่งตัว ไป มานี่ ไล่กิน เรียบร้อยครับ สู้ต่อไม่ว่ากัน สู้ต่อไม่ว่ากัน อ่าอีกสักกระดานนะท่านผู้ชมนะสักกระดาน ขึ้นไป ขึ้นมา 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 ไป อ้าวเขาต่อไปให้งานนี่ <laughs> ต่อ ต่อโจรเราหนีเลย มานี่ ไป ไปครับ มานี่ครับ <coughs> ขึ้นไปครับ ขึ้นมานี่ มานี่เลย กดดันไปเลย เสียบเข้าไป กินฟรีหนึ่งตัว <coughs> เอาละครับ เขาปล่อยให้กินนะครับ เขาปล่อยให้กิน เข้าฮอตไป จับนู่น ไปนี่ เอาละจับกินสอง ลงไปเข้าฮอต เข้ากินเราตัวนี้ เราเดินตัวนั้น กินมานี่ ไปนู่น ขึ้นไป มานี่เราก็ให้กินสองเลยมั้งเนี่ยนะครับเนี่ย ปล่อยไป เรียบร้อยครับผม